ดูการแต่งตัวละโถทันละสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอว26ละอก35ละแต่ไอ้ที่ยังว่าลืมว่า อะสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ละถนัด ยามเดินก็ขัดขัดของของ ผู้ชายเห็นหุ่นละต้องน้ำลายไหล ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหล บอกว่า เชฟใหญ่น่าลอง
คุณสิริบัญชา คุณน่ะเป็นใครกันแน่
เล่น
ร้านของท่าน
ที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2560
จบตรงนี้ขอแสดงลิเกนะครับ
หอมหน่อย จะได้ ไหม
ร้องหนัก โซฟา โอ เสียงนาง ดังเสียงหญิงและชายนิยม ยังไงก็ ร่วมกันนะครับ ขอบคุณแรงใจที่
วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2560
ตรงนี้จบลง ร้องหนักโซฟาโอยิ่งนะ
น้องบูมมาริครับ
นา ใจหญิงและชายนิยมเกิดมาให้คน ขอบคุณแรงใจที่
รถจอดที่วัด
ได้ มันก็ดี ถึงมาดแมนว่าจะไม่มีคุณพ่อนารยัน
รับประทานอาหารเย็น กับเมียสองคนที่ร้านแซบวันรัชดา เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 หมดไป 200 กว่าบาทเองวันนั้น สองอย่างเอง อิ่มปื้อเลย รับประทานอาหาร ที่ร้านแซ่บวันรัชดา สาขา บางบัวทองถนนราชพฤกษ์ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 รับประทานอาหารเย็นนะ ร้านนี้รับประทานประจำ วันนั้นกิน จะกินลาบเป็ด เขาบอกหมด ลาบเป็ด ไม่มีหมด 5 โมงเองหมดได้ยังไง ก็เลยกิน คอหมูย่างน้ำตก กับต้มแซ่บ กระดูกหมูอ่อน เปรี้ยวมากอร่อยแซ่บเผ็ดน้อยกินได้เยอะเลย หมดไป200กว่าบาท ร้านนี้กินประจำนะ เพราะมันเป็นทางผ่านเวลากลับจากบ้านแม่ ตอนเย็นวันอาทิตย์มั่งวันเสาร์มั่ง ถ้าตั้งใจมากินแหละได้กินทุกทีแหละเพราะทางผ่านจะกลับกรุงเทพตอนเย็นๆจะกินอาหารมื้อเย็นมั่งบางวันก็มื้อค่ำ ถ้าไปสองคนกับเมียส่วนมากจะกินร้านนี้ ถนนเส้นนี้จะมีร้านอาหารเยอะมากนะ มีร้านอาหารสองฝั่งเลยอะ ถนนชัยพฤกษ์นะแยกจากถนนสายตลิ่งชันสุพรรณบุรีอะ ทางจะไปสะพานพระราม 4อะ ก่อนจะถึงถนนราชพฤกษ์อาหารเยอะมากเลย ผมกินเจ๊งไปหลายร้าน ร้านข้าวมันไก่ก็กินจนเขาเลิกไปหมดสัญญา ร้าน บะหมี่ ต้มยำ ไข่เป็นแบบไข่ตานีอ่ะ เป็นลูกๆเลยอร่อยมากเลยอ่ะกินหลายครั้งแล้ว เขาบอกว่าหมดสัญญาเขาไม่ให้ขายต่อเลยไปขายที่ไหนก็ไม่รู้ นั่นแหละ มีร้านอาหารเยอะเส้นเนี้ย เนื้อย่างก็มีนะ เนื้อย่าง ข้าวเนื้อย่างข้าวเนื้ออบ ร้านอิสลามด้วยเคยกิน วันนั้นกินมื้อหนึ่งหมดไปเท่าไหร่วะ120 บาทอ่ะอิ่มปื้นลื้อเลย เมื่อวันที่ 17เนี่ยไปกินสองคนกับเมีย ร้านอาหาร แซ่บวันรัชดาสาขาชัยพฤกษ์ บางบัวทอง วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568ว2ว2 <laughs> อันนี้ speed มานะ speed มันเร็วๆทำคลิปลองทำดู